ก็ไม่สามารถจะ ทำให้มันหายไปเลยได้ เออทำให้มันหายไปเลยไม่ได้มันก็ต้องคาอยู่งานนี้ยังไงก็ต้อง อ่าดำเนินการต่อไป เห็นไหม การเรื่องทุกเรื่องที่อยู่ในนี้นะ ถ้าเงียบไปเนี่ย เป็นไปได้ที่มีมีการดึงไว้ อ่าเป็นไปได้ที่มีการชะลอไว้ นะ แต่ถามว่า มันหายไปไหมจากระบบมันไม่หายเลย <laughs> เออมันไม่หายเลยไม่คาอยู่นะครับเออคาอยู่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเจออยู่ที่ใครคนนั้นก็รับผิดชอบแล้วกันนะครับนี่แหละ มันเป็นเรื่องราวที่บอกได้เลยว่าแม้แต่คนที่มี อ่า มีพลังมีบารมีนะครับมีอำนาจนะ มี กายสิทธิ์อำนาจกายสิทธิ์เนี่ยก็ยังไม่สามารถจะรักษา อ่าตรงจะสั่งให้เด็ดขาดเนี่ยไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้องดำเนินการต่อไป นี่เนี่ยคอยดูนะครับ เอฟ ซี เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าโดนนะครับไม่เหลือ อ่า ขนาด ออกใบให้นะครับอ่า เสก เสกเสกผ้ายันให้ ยังใช้ได้แค่ชั่วคราวเอง เอฟ ซี <laughs> เออสุดท้าย สุดท้าย มันก็เสื่อม เออสุดท้ายมันก็เสื่อมพอเสื่อมปุ๊บ ก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรตรงนั้น เออ คือเบรกให้เวลาไว้เฉยไงสุดท้ายก็เดินต่ออยู่ดีถูกไหมล่ะ พอพอยัน เออยันหมดความศักดิ์สิทธิ์ งานเดินต่อเลยงานก็เดินไปเรื่อยๆเออ หยุดเวลาไว้หยุดไม่ได้งานก็เดินต่อเพราะว่ายันหมด หมดความขลังเลยนะเดินต่อ ก็เวลาก็เดินไปเรื่อยๆติ๊กตักติ๊กตอกติ๊กตอกไปเรื่อยๆเห็นไหม เอฟ ซี มันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะว่า มันไม่มีคำว่าหยุดหรอกมีแต่ชะลอได้อยู่ชะลอให้หยุด เป็นระยะแค่นั้นเอง สุดท้ายก็เดินต่ออยู่ดีสุดท้ายก็ต้อง เคลียร์จนจบจนถึงเส้นชัยอ่ะเออเคลียร์จนจบ นั่นแหละถึงจะจบ แล้วก็ปิดจ็อบไป แค่นั้นเอง เออถ้าถ้าเดินไม่ถึงปลายทางยังไงเขาก็ต้องเดินต่ออยู่ดี เหมือนกับพวกเนี้ยที่คาคากันอยู่เนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยคากันอยู่เนี่ย มันไม่จบหรอกมันก็เดินไปเรื่อยๆ หยุดมั่งเดินบ้างนะสลับกันไป แต่สุดท้ายก็ต้องต้องไปให้ถึง ถึงฝั่งถึงเส้นชัยจนได้ มันจะช้าจะเร็วมันก็ต้องถึง คุณวันเพ็ญนะครับคุณพรทิพย์นะครับ คุณแม่ แอดเพนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี นะ ก็ทนเอาหน่อยนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งนะงานนี้มีโอกาสเป็นไปได้อันว่าเนี่ย ปะทุขึ้นมาอีกแน่ๆ เออคราวนี้ครั้งนี้ก็น่าจะ น่าจะสุดท้ายนะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากไปกว่านี้นะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งใหญ่ น่าจะจบครั้งนี้แหละ เฉพาะแบบนี้นะ ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่แน่นะเฉพาะที่นี้นะ น่าจะ น่าจะจบ เฉพาะตรงนี้เอาจริงๆอืม นี่แหละก็เรียกว่าผลกระทบเนี่ย เหมือนกับ สึนามิอ่ะ เออสึนามิมันจะไม่เลือกไม่เลือกที่จะโดนอ่าโดนบ้านใดบ้านหนึ่ง เออเพราะมันมาทีเดียวมันกวาดเลย <laughs> เออมันจะไม่มีมันจะบังคับให้เอ้ยโดนเฉพาะไอ้ที่ตรงนี้นะเออที่ตรงนั้นปล่อยเอาไว้นะไม่ได้นะครับเออมันมาแล้วก็มากวาดเลยเออมากวาด กวาดลงทะเลไปเลย คราวนี้ก็เราก็มาลุ้นว่าอ่าใครบ้าง เออใครบ้าง แล้วก็มากมายแค่ไหนเยอะแยะแค่ไหน แต่โครงการนี่ โครงการเขามีแล้วนะครับ เออโครงการเขามีแล้ว แอดเห็นในในเอกสารนะครับนะในเอกสารของ ของใหม่นะครับ เอ่อ ที่เขาเอาไปเอาใบเบิก ข้างบนอ่ะ เป็นเบิกเป็นใบเบิกความหรือใบให้การอะไรต่างๆเนี่ยแอดเห็นนะครับ เออ ก็เห็นเขาบอกว่าเขาไม่ได้อ้างอะไรเนี่ยแต่ในเอกสารมันฟ้องไง เอฟ ซี เอาฟ้องว่า เอ่อ เกี่ยวกับ คดีหลักอยู่นะครับว่าเขาต้องทำคดีหลักนี้อยู่นะเออเขาต้องดำเนินการเรื่องราวเรื่องคดีหลักอยู่เพราะฉะนั้น อ่าเขาเลยมาขอผ่อนปลนนะครับขอ ขอความกรุณานะให้มัน คือให้มันน้อยลงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาสู้อยู่ไอ้ตรงนี้หลักๆอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะ เออเขายังใช้ได้อยู่นะเออใช้ ใช้ตรงนี้ได้อยู่ ก็ ถามว่าเขามี เขามีเหตุผลไหมเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละเขาต้องอ้างว่าเขายังสู้ไอ้ไอ้ตรงเรื่องหลักอยู่นะ เพราะว่าเออถ้ามาเสียไอ้เรื่องตรงนี้มาเรื่องตรงนั้นก็ มันก็ยากอ่ะเพราะว่าอย่างนั้นนะ เออแต่ว่าอย่าลืมนะครับ เออ มันก็คนละประเด็น พูดได้แต่เขาจะเชื่อหรือไม่นะมันคนละประเด็นนะครับคนละเรื่องคนละราว เออ คนละอย่าง เอามารวมกันไม่ได้นะครับเอามารวม เอ่อถูกไหมล่ะ อย่างสมมุติว่าคุณ คุณเป็นฮีโร่อ่ะ อ่าคุณ พูดง่ายๆอ่ะคุณเป็นฮีโร่คุณ ทำงานเพื่อประเทศอ่ะ อ่า ทำงานเป็นตัวแทนประเทศอ่ะ มีชื่อเสียงนู่นนี่นั่นแต่คุณทำผิดนะ เอฟ ซี <laughs> คุณทำผิดอ่ะ ถามว่ากฎหมายจะลงโทษไหมจะเหลือเหรอ เออคุณเป็นฮีโร่เขาก็สรรเสริญคุณเขาก็ให้เกียรติคุณ ให้รางวัลคุณ แต่ถึงเวลาที่คุณทำผิด ผิดกฎนะครับผิดกฎระเบียบกฎหมายเขาก็ลงโทษคุณมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมล่ะ เออถูกไหมก็ก็ถูกต้อง เออ ความดีคือความดีก็ต้องแยกออกไว้ถูกไหมล่ะเออความชั่วมันก็ต้องแยกออกไว้มันจะมารวมกันเอามาอ้างอิงใส่กันก็ไม่ได้ว่าเนี่ยนะอุ้ยฉันทำคุณงามความดีในให้ประเทศเยอะแยะมากมายนะเออฉันทำคุณประโยชน์ทำทำให้ประเทศชาติมีชื่อเสียงอันนั้นมันก็แยกกันไง แต่พอคุณทำความชั่วเขาก็เล่นงานคุณทันที <laughs> มันเป็นเรื่องสัจธรรม เอฟ ซี มันอ้างได้แต่ถามว่าเอามา เอามาเอามาหักล้างกันได้ไหมไม่ได้ เออเขาก็ให้รางวัลคุณไปแล้วไง คุณทำความดีเขาไม่ได้ปล่อยทิ้งนี่เขาก็ให้รางวัลคุณ แต่ถึงคราวที่คุณจะทำความชั่วความไม่ดีเขาก็ลงโทษทงลงโทษคุณอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ ใช่ไหม จะไปอ้างไม่ได้หรอกนะครับอ้างอ้างอย่างงู้นอ้างอย่างนี้ไม่ได้ มันไม่สามารถจะอ้างไปได้ อืมดีดีส่วนดีนะครับชั่วส่วนชั่วนะแยกกันเออผิดก็คือผิด เห็นไหมต้องมันต้องแบ่งแยกกัน เออ มันจะได้ชัดเจนนะ เอฟ ซี อ่ะคุณสุพัฒน์นะครับสวัสดีครับผมยายปุ๊กนะครับสวัสดีคุณช่างบอยด้วยนะครับผม อ่า คำแดงนะครับสวัสดีครับผมคุณลีวาดีนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะ ผิดก็คือผิดเนาะอ่า อ้างอ้างนะมันมันอ้างได้นะในนั้นนะเอกสารเนี่ยพูดได้อ้างได้แต่ว่าเขาจะเห็นคอยตามนั้นอันนี้แอดไม่รู้นะว่าเขาจะคอยตามหรือเปล่า แต่พูดได้อ้างได้อยู่ ว่า อ่าอันนี้น่าสงสารนะให้น่าสงสารว่าต่อสู้อยู่คนเดียว อ่า <laughs> มันมันเป็นภาพนะภาพเราพยายามปรับอยู่เนี่ยเออให้มันมืดลง ให้มันมืดลงมันเป็นที่กล้องนี่แหละแอดว่า เออเป็นที่กล้อง อืม อ่ะคุณประจิบนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เห็นไหม เราก็ต้องเข้าใจเนาะ เขาพยายามจะชี้นำให้เห็นนะว่า เอ่อ ว่าเขาได้รับความลำบากด้วยนะ ทุกคนก็ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เออ เห็นไหม เอ่อ ดูสิ ไอ้แม่ พาลูกน้อยอ่ะ วัยสามเดือนห้าเดือนเนี่ย ไปขโมยของที่ร้านค้า เอฟ ซี ถามว่าตำรวจจับไหม ตำรวจต้องจับนะ ถึงจะรู้ว่าลำบาก เข้าใจลำบากนะ เออ อยู่กันสองคนแม่ลูก ถามว่าสงสารไหมสงสาร เราก็ต้องสงสาร แต่ แต่คดีความมันเกิดขึ้นแล้วอะ มันก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ ถูกไหมล่ะ มันก็ว่าไปตามความผิด อ่า เราจะไป เราจะไปไม่ทำแล้วปล่อยปละละเลยไป หรือว่ายกโทษให้ แล้วคนอื่นเขาก็จะเอาแบบเดียวกันนี่แหละ สร้างมาตรฐานเนี่ย แบบเดียวกัน มันก็ผิดสิ ถูกไหมล่ะ เดี๋ยวเขาไปอุ้มลูกน้อยไปปล้นธนาคารยังไง <laughs> เออ มันไม่ได้ไง ผิดก็ว่าผิดคุณจะไปอ้างว่าเนี่ย ฉันต้องทำเพื่อ เอ่อ อะไรอะ เพื่อความอยู่รอดนะ เพื่อลูก เพื่ออะไรเงี้ย มัน มันพูดไม่ได้หรอก คุณก็ไปทำงานอย่างอื่นที่ ที่มันไม่ผิดอะ ถูกไหม คุณก็ไปทำอย่างอื่นสิ ซึ่งมันไม่ผิดก็มีเยอะแยะ เออ ไปรับจ้างเขาทำนู่นทำนี่ มันก็ได้ อ๋อ ยังเลยนะครับ ยังเลย เหลือลงไลน์นี่แหละนะครับ คุณวีโว ลงไลน์นี่แหละ ก็ทำให้เราเห็นนั่นแหละ เอฟ ซี เออ ว่าอย่าไปอ้าง นะ ในเมื่อเราทำผิดแล้ว เราก็ยับรับสภาพไปแค่นั้นเอง ยอมรับไป ว่าเออผิดก็ ก็ผิดไปแค่ตรงนั้น เราก็รับไป เพราะเรารู้อยู่แล้วนะ โอ้โห เราไม่รู้ได้ยังไงว่ามันผิดเนาะ เออ จะไป นะ อยู่ข้างนอกก็ไปเถียงนะครับ ว่าไม่ผิดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> เออ ไม่ผิดไม่ได้นะครับ มันผิดอยู่แล้ว อืม ห้าปี ป้าจิ๊บ ห้าปีมันน้อยไป แอดว่าตั้งยี่สิบปีนะ แอดคิดในใจนะ <laughs> เออ จริงๆนะ เขาเลิกคิดไปแล้วนะ แอดว่านะ เขาจะเลิกพูดตรงนี้ได้แล้วอะนะ แอดว่าเขาเลิก เขาน่าจะเลิกพูดตรงนี้ได้แล้ว เพราะมันนานเกินไปไง เออ นานเกินไป คือวันสองวันแรกที่เกิดเนี่ย โอเคเลย เราต้องเข้าใจว่าโอเค ตรงนั้นน่ะ พูดได้ ไม่มีปัญหา อ่า ภายในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เออ สัปดาห์หนึ่งเนี่ย พูดได้ สัปดาห์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเนี่ย เออ ก็พูดได้ อยู่ในเล้ง อยู่ อยู่ใน อยู่ในการประกันอยู่ ไม่ว่ากันพูดได้ แต่หลังจากนั้นน่ะ มันต้องเลิกแล้ว เออ ต้องเลิกแล้ว เพราะว่ามันผ่านมานานแล้วไง เออทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ เอฟ ซี นะเออใช้อยู่นะเออเขาต้องเป็นธรรมอย่างนี้มันหมดแล้วมันหมดมันหมดสมัยแล้วมันนานเกินไป เอฟ ซี เอาจริงๆนะมันนานเกินไป เออข้อตรงนี้มันใช้ แอดว่าเขาใช้จนกระทั่งอายุแปดสิบนู่นนะ <laughs> ฮะ เชื่อเปล่าว่าเขาจะใช้อายุเขาแปดสิบอ่ะ เออ นะ เป็นอยู่อย่างนี้ก็เพราะอันนู้นอันนี้ก็อ้างไปเถอะนะ อืมถามหน่อยนะครับ เออใครเขาทำให้เป็นนะผมมันต้องถามตรงนั้นนะ อ้างว่าต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะถามว่าใครเขาทำให้เป็น ทำให้มันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา เออถูกไหม มีใครบังคับไหมถามนะมีใครบังคับไหมไม่มีเขาทำเขาเองทั้งนั้นนะ ใช่ไหม ทำทำเขาเองเขาทำขึ้นมาเอง งานของเขาทั้งนั้นทำขึ้นมาเองแล้วจะไปโทษใครได้ เออ โอ้ยเส้นใหญ่ยังไงนะโอ้ใครจะมังกล้า เออถามหน่อย ใครที่มี มีไอ้มีคาถาอาคมนะ เออก็ก็ช่วยไม่ได้หรอกไม่มีใครช่วยได้หรอก เออมันเสี่ยงเออช่วยไปมันเสี่ยง มันเสี่ยงทุกอย่างเสี่ยงถึงเก้าอี้ขาเขานะ่ะขาเก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ อาจจะหักไปสองขาเลยก็ได้นะเออนั่งไม่ได้นะหักสองขาล้มหงายท้องเลยนะ อันตราย ไปให้เขาช่วยไม่ได้หรอกอันตราย เหรออ้างไปเลยเลยโอ้ย เอฟ ซี เขาไม่รู้สึกเลยเหรอว่าเฮ้ย เขาน่า เอฟ ซี เขาน่าจะสะกิดข้างๆได้แล้วนะเขาบอกเฮ้ย พอเหอะพอเหอะ มันนานแล้วนะ <laughs> พอเรื่องเรื่องอ้างตรงนี้นะพอเหอะอายเขานานแล้วมันนานแล้วเออเอาอันใหม่มั่ง เออ เพราะอันนี้มันหากินได้ไงถูกไหม เอฟ ซี หากินได้ เออ ถ้าไปหากินไม่ได้มันจะทำไงถูกไหมมันหากินได้อยู่ แต่ว่ามันก็นานเลยแหละ อ่ะสิบปีก็ยังอ้างอยู่เหมือนเดิมอ่ะสิบปีอ้างไหมก็อ้างเหมือนเดิม <laughs> มันจะกลายเป็นตลกไปเลยนะ เอฟ ซี ไอ้บ้าเอาจริงๆนะ เออมันจะกลายเป็นตลกไปเลยเพราะว่าเฮ้ยมันนานไปแล้วเฮ้ยทำไมแกแกถึงไม่ลืมสักทีนึง ใช่ไหมน่าจะเปลี่ยนมุมมองใหม่เออเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า น่าจะไปเอาอย่างอื่นเอาเรื่องอื่นมา เออมานำเสนอก็ได้ เอาเรื่องอื่นมาคุยก็ได้นะ เออมาขอร้องให้เห็นใจอ่ะเอาเรื่องอื่นก็ได้ไม่ใช่เรื่องนี้เอาเรื่องอื่นก็ได้ อืม ว่าเรื่องอื่นเนี่ย มีเยอะแยะว่าเอ้ยขายไม่ได้เลยของช่วงนี้ขายของลำบากนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเศรษฐกิจไม่ดี เออก็พูดไป อันนั้นยังดูมันความเป็นแบบทันสมัยอยู่ก็คือมันใช้ได้ตลอดเวลาถูกไหม การที่ว่าขายของไม่ได้ก็ใช้ได้อยู่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างงู้นอย่างเงี้ยช่วยกันอุดหนุนนี่นะนะอ่ะ มันใช้ได้อย่างเงี้ยมันก็โอเค แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันนะ ตัวคนเดียวนะต้องปากกัดตีนถีบนะ เออแล้วแต่ก่อนถ้า เอาพูดง่ายๆถ้า กวางถ้ายังอยู่ต้องถามหน่อยว่าแล้วจะยังไงเออ แล้วจะอ้างตรงไหน เออเห็นไหม ตอนเนี้ยเขายังอ้างว่าต้องเลี้ยงอย่างงู้นเลี้ยงถามว่าโตปานนั้นจะเลี้ยงทำไม <laughs> ใครเลี้ยงใครกันแน่ เออต้องป้อนข้าวป้อนน้ำกันอยู่ไหมหรือยังไง เห็นไหม เออตอนนี้เขาก็ขายของ ขายของออนไลน์ขายของอะไรเขามีเงินอ่าเป็นแสนแล้ว เห็นไหม เขา ใครเลี้ยงใครถูกไหมตอนนี้ก็เลี้ยงตัวเองมากกว่า เออแล้วก็มีเรื่องเรื่องราวตรงนี้ต้องใช้เงิน เออก็แค่นั้น แต่ว่าเขาเลี้ยงตัวเขาเองมากกว่าไม่เกี่ยวกับขานั้นเลย ขานั้นเนี่ยเขา ขานั้นเนี่ยเขาหาเงินได้เองแล้วนะเออ เห็นไหม แฟนเขาก็มีรายได้แฟนเขาก็หาเงินแฟนเขาก็มีรายได้ เขาก็ขายของออนไลน์ เห็นก็มีเงินในธนาคารเป็นแสนเห็นไหมล่ะเขาจะเป็นต้องเลี้ยงกันไหม เออใครจะต้องไปดูแลเขาไม่มีหรอกเขาดูแลกันเองได้ เอออันนี้ก็ใช้คำอ้างไปทำไม อ้างว่าไปเลี้ยงเขาต้องเลี้ยงต้องคอยเลี้ยงดูนู่นนี่นั่นมันใช่เหรอ อืม มันผิดหรือเปล่า เอฟ ซี เราดูที่ตรงนี้ก็พอ ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ไงเห็นไหม เขาก็อ้างได้ตลอดเห็นไหมล่ะอ่า น่าจะน่าจะประมาณอีกสิบปียี่สิบปีก็ยังเหมือนเดิม ใช้คำนี้ได้ ยังได้อยู่ ยังฮิตอยู่ แล้ว เอฟ ซี เขาจะร้องโอ้โห <laughs> โอ้โหแล้วหยุดได้เหอะหยุดหยุดหยุดได้ก็หยุดนะเขาจะว่าอย่างเงี้ยพอเหอะมันนานมาแล้วนะเนี่ยเออ ตอนนั้นน่ะที่เขาให้ไปน่ะแอดว่าเยอะนะแล้วก็พอเพียงด้วย ที่จะใช้จ่าย ใช้ไปได้ เป็นสิบสิบปีเนี่ยใช้จ่ายแบบประหยัดนะใช้ได้เป็นสิบสิบปี เออรู้จักเอามาเอามาใช้จ่าย แต่อย่างว่าน่ะ เงินเงินถ้าได้มาแบบ เงินที่ได้มาแบบไม่บริสุทธิ์เนี่ยแบบ อ่าไม่ ไม่ค่อย อ่าชัดเจนเนี่ยไม่บริสุทธิ์ มันจะไปเร็วมาก เอฟ ซี เออมันจะไปฟุบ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 เลยแหละ เอฟ ซี หมดไปเร็วมาก ไม่คิดว่ามันจะหมด หมดไปกับไอ้เรื่องที่มันมันโดนบังคับหมดด้วย มันมันอยู่อยู่ๆก็เนี่ยมันโดนใช้จ่ายโดนบังคับหมด หมดไปเรื่อยๆเออพอหมดไปเรื่อยๆก็เงินที่ได้มาตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะหมดไปเร็วมาก ต่อไปก็จะเหลือแต่ต้นทุนที่ที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ก็ลำบากแหละคราวนี้ เออเงินมันออกมากกว่าเข้าไง เออมันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆออกมากกว่าเข้าแล้วยังไงอะคราวนี้ โอ้ยากเลยนะ เอฟ ซี นะคราวนี้ยาก แล้วปัจจุบันเนี้ย เอฟ ซี ทั้งหลายเขาก็เขาเริ่มมองเห็นแล้วล่ะว่า มันเขาจะช่วยไม่ไหวเพราะอะไรครอบครัวเขาก็มีเนาะ เออ เป็นกิโลเหรอ <laughs> เอารถแล้วทำยังไงถามหน่อยมีรถแล้วทำไง มันทำอะไรไม่ได้นะ เออถามหน่อยแอดมีรถเนี่ยทำอะไรได้ไหมไม่ได้ ขยับตัวก็เสียเงินขยับตัวก็เสียเงินเห็นไหม เอฟ ซี เขาคิดเอาง่ายๆมีแต่เสียตังค์ มันไม่ได้สร้างอะไรนอกจากคุณไปขนของมาขายมันถึงจะมีประโยชน์ เออถ้าคุณขับไปนู่นไปนี่เฉยๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะมีแต่เสียเงิน เออมีแต่เสียเงินจริงๆต้องเอามันไปใช้เงินเอาไปหาเงินน่ะ เอาไปรับจ้างเขาอย่างเงี้ยเอาไปรับจ้างนู่นนี่นั่นก็ว่าไป เอาไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นพาหนะ อ่าพาเราไปอย่างเงี้ยขนของมาอย่างเงี้ยโอเค อันนั้นมันเป็นประโยชน์ แต่ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ถ้าฉาบฉวยเนี่ยมันก็มีแต่เสียบอกตรงมีแต่เสียเสียเงินอย่างเดียว อ่า ลำบาก มีแต่ลด คำว่าลดมันก็ลดลงเดียวอะลดอย่างเดียวลดลงมาเรื่อยๆเออมันไม่ได้บวกขึ้นมา มีทองมีอะไรก็เตรียมตัว มีค่าใช้จ่ายแน่นอน เอฟ ซี จะจะไปหวังจะไปหวัง เอฟ ซี เนี่ย จะไปหวัง เอฟ ซี ช่วยเนี่ยอย่าลืมว่า เขาก็ช่วยมันเยอะแล้วไม่ใช่ครับไม่ช่วยนะเขาก็ช่วยมาเยอะแล้วช่วยซื้อช่วย อุดหนุนทุกอย่าง ทำทุกอย่างเห็นไหมช่วยทุกอย่างแต่ เขาจะช่วยไปได้ตลอดเหรอ อ่า เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะช่วยได้ตลอดรอดฝั่งเหรอ เหรอเลิกเลิกเหรอ ก็ไม่รู้ว่าเขายังเขายังเล่นอยู่หรือเปล่าแอดไม่รู้เหมือนกันนะ เอฟ ซี เออแอดก็ไม่รู้ว่าเขาเลิกหรือเปล่าหรือยังไง แต่ก่อนเนี่ยเขาคือระดับ มือโปร <laughs> เออระดับมือโปรใช่นะเออ แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจแต่ค่าใช้จ่ายเยอะอันนี้เข้าใจเลยอันนี้รู้เลยรู้เลยว่าใช่ ค่าใช้จ่ายเยอะแน่ๆ เออ ต้องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นต้องต้องจ่าย ค่านู่นค่านี่ต้องมีอยู่แล้วขยับตัวก็ต้องเสียเงิน ไปนู่นไปนี่ก็เสียเงิน อ่า เสียงใครเขามาทำอะไรนะครับ เอฟ ซี ช่างหรือเปล่า อ่า นี่แหละ ก็ว่ากันไปแหละ เอฟ ซี เนาะ แต่ยังไงก็ ต้องเก็บเงินไว้อย่างเดียว ตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะ เออ ก็ต้องเสียบ้างแหละ ไม่เสียมากเสียน้อยต้องเสียอยู่แล้วล่ะ มันไม่ต้องไปพูดอย่างอื่น เออ นะ ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับ เอ่อ คือพูดง่ายๆว่า อยู่ข้างในกับอยู่ข้างนอกมันคนละเรื่อง เอ่อ อยู่ข้างในนี่ เอ่อ ดูเหมือนน่าสงสาร แต่อยู่ข้างนอกนี่โอ้โห <laughs> เออ ใครไปดูก็รู้แล้วว่า เออ โอ้โห อะ เออ เขาเรียกว่าสายล่อฟ้าดีกว่า เอาง่ายๆนะ เป็นสายล่อฟ้า เออ สายล่อฟ้า ก็คือ ทำให้คนที่ ดูแล้ว ทำให้คนที่เขาดูเนี่ย ถ้าอยู่คนละฝั่งเนี่ย เขาจะ เขาจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ นะ ทำให้เกิดการ เอ่อ เคือง ขุ่นเคืองอ่ะ พูดง่ายๆ แต่ถ้าฝั่งเดียวกันก็คงไม่มีปัญหาอะไร ถูกไหม นั่นแหละ แต่ถ้า ถ้าคุณไปขึ้นอยู่ข้างในเนี่ย คุณไปเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย ในระบบเนี่ย คุณอาจจะดูน่าสงสาร เก็บเนื้อเก็บตัว สงบเสงี่ยม แต่อยู่ข้างนอกมันไม่ใช่ไง อ่า เยาะเย้ยเขามั่ง อ่า ถากถางเขามั่ง นู่นนี่นั่น เห็นไหม อ่า คือคนเราเนี่ย ตำหนิติติงเยาะเย้ยถากถางเขา เดี๋ยวถ้าตัวเองได้ไปอยู่แบบนั้นบ้างนะจะได้รู้สึกนะ เอฟ ซี นะ เออ จะได้รู้สึกว่า คุณเข้าไปอยู่ข้างในแบบนั้นเนี่ย จะมีความรู้สึกยังไง เออ มีความโกรธแค้นไหม มีความเครียดแค้นไหม หรือยังไงนะครับ เออ เพราะว่าเคยดูถูกเขานะครับ ดูถูก แล้วก็ ซ้ำเติมกันอย่างเงี้ย เออ อันนี้มันก็ไม่ใช่ไง ถูกไหม เราต้องอยู่เฉยๆอ่ะ เราต้องไม่พูดเลยถึงเรื่องพวกนี้ ต้องเฉยๆเลย เพราะอะไร มันเป็นการ เหยียบย่ำเกินเกินไปไง เออ เป็นการเหยียดย่ำ เป็นการดูถูก เป็นการหยามหมิ่น หยามเกียรติกันเยอะแยะมากมาย เอ่อ อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีไปซ้ำเติม ใช่ครับผม คุณวราพร คุณเอ็มโมบายด้วยนะครับผม เอ่อ คุณมารินนะครับ สวัสดีครับผม ก็ อย่า อย่าไป อย่าไปซ้ำเติมกัน เอาไว้ง่าย โดนก็คือโดน ถูกไหมล่ะ เออ อันนั้นโดนด้วยความชอบธรรมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ถูกไหมล่ะ เออ เรายังไม่รู้เลยผิดถูกยังไง เรายังงงอยู่เลยทุกวันเนี่ย ถูกไหม เออ แต่อันนี้มันชัดเจนไง เอฟ ซี